รับแขกของเราก็เดี๋ยวจะแบบบิ้วโซฟาติดทีวีอะไรให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็คือเป็นโถงสูง ซึ่งนี่มิวแพนกล้องไป ซึ่งตรงเนี้ยคือมิ้นชอบมาก เพราะว่าแบบมันวิวดีวิวสวยแล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายอยากให้บ้านรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมาอยู่อยู่บ้านรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทตลอดเวลาเพราะว่าเป็นคนชอบแบบสไตล์ modern แบบแนวนี้ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยจะเป็นโต๊ะกินข้าวเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิวปิดผนังน้ำไม่ให้เห็นทางขึ้นบันได นี่สวัสดีค่ะ ช่อง Minto SoloJourney เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรจริงๆ คลิปนี้มาทำเพราะว่าเป็นการบ้านที่ต้องส่งคุณครู ก็เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีก็เลยมาทำคลิปอัปเดตบ้านนะคะ ซึ่งมินเคยทำ House Tour ไปก่อนหน้านี้ตอนที่มันประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือรั้วกับ interior ข้างใน แต่ว่าตัวโครงบ้านก็คือเสร็จแล้ว อันนี้นะคะก็เราเพิ่งส่งมอบบ้านเรียบร้อยไปวันที่ แปด มีนาคมนะคะ ก็วันนี้ก็รับมอบมา สอง อาทิตย์แล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบ กว่าแล้ว ขออภัยในความเสียงแหบเป็นหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกัน อันนี้นะคะก็คือข้างหน้าบ้านจริงๆจะจอดรถด้วยได้สองคัน แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าเรามาคนเดียวเราก็จะจอดกลางไปเลย แล้วก็นี่คือบ้านคือสีบ้านชอบมาก นี่สีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีครีม แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะตอนมินสร้างบ้านตอนแรกแบบตอนแรกเลยก็คือดูฮวงจุ้ยคือวางทุกอย่างตั้งแต่แรกเดี๋ยวจะมาพูดเคสบ้านกับฮวงจุ้ยให้ฟัง ก็หลังคาก็ขัดใจนิดนึง คือมันหมาแหงนที่แหงนเกินไป เพราะว่าตอนแรกอะเราตั้งใจวางไว้ที่แบบแหงนแค่หนึ่งองศา แต่ไปไปมามาอ้าวผู้นำผู้รับเหมาแนะนำสาม อยู่ดีๆคุณพ่อกันน้ำรั่วมากไปสั่งเขาห้าหรืออันนี้ห้าหรือแปดนะเหมียว อ๋อเจ็ดกลายเป็นเจ็ดองศาไปเลย ก็เลยเป็นหมาแหงนแบบแหงนไปเลย เนี่ยแหละก็ขัดใจนิดนึง แต่ก็แบบบ้านเนาะเนาะ ก็กระจกอะไรเรียบร้อยมา เนื่องจากว่าประตูข้างหน้าเรา fix ล็อกข้างหลังไว้เอาไว้ทำ built-in เราก็เลยจะเข้าจากประตูข้างบ้านเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะแบบเป็น home theater ของครอบครัว เพราะว่าป๊าป๊าชอบดูหนังมาก อ๋อก่อนจะไปนี่นำเสนอตรงนี้มากเลย คือตรงเนี้ยจะเป็นสีพ่น เป็นพ่นทราย ซึ่งชอบมาก เพราะว่าตอนแรกอ่ะ คือหากระเบื้องลงรถก็จะมีตรงนี้ มีแผ่นนี้ แล้วก็มีแผ่นข้างหน้า คือหาลายที่ถูกใจหายังไงก็หาไม่ได้แบบ ไม่ชอบไม่โดนใจ แล้วพอดีไปพัก เอ่อ ดิน ร้านอาหารชื่อดิน แต่ว่าที่กาญจนบุรีชื่ออะไรนะหมิว
ทาราวิลล่า
อ่ะทาราวิลล่าที่การแล้วเห็นเขาพ่นทรายเรารู้สึกว่าเออมันโอเคก็เลยเอาพ่นทรายมาทำกับบ้านเราซึ่งชอบมากแล้วก็รู้สึกสวยมากอันนี้ชอบชอบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าถ้าเปิดเข้าตรงนี้ก็จะเป็นตรงกับห้องที่เป็น pantry หรือว่าครัวฝรั่งตรงนู้นจะเป็น ตรงกับครัวไทยอันนี้ก็จะเป็นส่วนซักล้างแล้วก็เป็นห้องแม่บ้านประตูขัดใจนิดนึงแม่แอบเอามาติดโดยที่แบบไม่ถามก่อน ก็อันนี้เราเหลือ built-in นะคะคือบ้านทำความสะอาดไปแล้วแหละแต่ว่าคนมาดูเยอะก็เลยเละนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันอีกทีตรงนี้ก็จะเป็น ครัวฝรั่งของเรา นี่นะคะก็เดี๋ยวจะมีตู้เย็นมีบิวมีหินอะไรเงี้ยชอบมากแล้วก็นี่คือห้องคาราโอเกะ home theater ของเรา ซึ่งชอบลายไม้มากเลือกมาน้องสาวเป็นคนเลือกก็เดี๋ยวเราจะแบบบิวซับเสียงอะไรเงี้ยเหมือนในนี้มันก็เสียงก้องๆนิดนึงเนาะเราก็จะบิวเป็นซับเสียงเป็นห้องเก็บเสียงเพราะเราจะทำเป็น home theater เพราะว่า คุณพ่อของเราชอบดูหนังมากแบบมาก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 คือให้ป๊ากับแม่ทำ bucket list พ่อถึงกับเขียนว่าอยากดูหนังอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง เรื่องก็เลยต้องทำห้องนี้ให้เขาแหละนะคะ แผนที่ของเราแล้วก็ตรงนี้ก็คือห้องรับแขกนะคะอันนี้คือจากจริงๆแล้วที่ประตูหน้า เปิดเข้ามาจะเป็น อันนี้แล้วก็ตรงนี้มินก็จะทำเป็นแบบที่วางเป็นม้าแปดตัววิ่งเข้าบ้านแต่พอ ทีเนี้ยพอเราแบบไม่ได้จะทำบ้านเนี้ยเป็นบ้านเพื่อการทำงานคือจะเป็นบ้านเพื่อให้พ่อกับแม่พักผ่อนเกษียณอายุคือต้องบอกก่อนว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่มินสร้างเองให้พ่อกับแม่จากน้ำพักน้ำแรงซื้อบ้านเองเอ้ยซื้อที่เองอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นตอนแรกก็จะสร้างคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ใน bucket list ของเราที่อยากทำให้พ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่เราอยู่บ้านตึกมาตลอดชีวิตแล้วแล้วเหมือนตอนแรกเขาก็จะทำบ้านตึกเราก็เลยแบบไม่ยอมซึ่งตอนแรกพ่อแม่ก็จะแบบ anti มากเราก็เลยเหมือนแบบโอเคซื้อเองแล้วก็สร้างเองให้พ่อกับแม่แล้วทีนี้โชคดีคือมีน้องสาวสุดน่ารักซึ่งก็คือตากล้องของเรานี่เองนะคะคือน้องจบมาพอดีแล้วน้องก็เลยมาช่วยแล้วก็น้องก็ออกเงินช่วยแล้วก็ช่วยดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมก็นั่นแหละจากตอนแรกที่เราจะเอาเป็นม้าเข้าแต่ว่ามันแบบบ่งบอกถึงความคึกคักนู่นนี่นั่นเราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบบสำเภาหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าป๊ากับแม่ชอบอะไรนี่ก็จะเป็นห้องรับแขกของเราก็เดี๋ยวจะแบบบิ้วโซฟา ติดทีวีอะไรให้เรียบร้อยตรงนี้ก็คือเป็นโถงสูงซึ่งนี่หมิวแพนกล้องไป ซึ่งตรงเนี้ยคือมิ้นชอบมากเพราะว่าแบบมันวิวดีวิวสวยแล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายอยากให้บ้านรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมาอยู่อยู่บ้านรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทตลอดเวลาเพราะว่าเป็นคนชอบแบบสไตล์ modern แบบแนวนี้ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยจะเป็นโต๊ะกินข้าวเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิวปิดผนังน้ำไม่ให้เห็นทางขึ้นบันไดซึ่งก็คือฮวงจุ้ยอีกแล้วแต่ว่าคือมิ้นอะ ก็ถามว่าเป็นคนเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยไหมคือตอนแรกก็เชื่อแบบเชื่อมาก แล้วตอนแรกอะทั้งๆที่วางไว้แล้วนะคือตอนแรกอาจารย์ฮวงจุ้ยคนแรกเขาก็เป็นคนดูบันไดดูอะไรให้ทุกอย่างแต่พอ ตอนแรกเราก็มั่นใจแล้วว่าบ้านเราถูกฮวงจุ้ยเป๊ะทุกอย่างแต่ทีเนี้ยเออพอแบบเพื่อนมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ทักอ้าวทำไมอาจารย์ฮวงจุ้ยให้เป็นเลขคู่นู่นนี่นั่นมินก็เลยมาแก้ฮวงจุ้ยเนี่ย ทำบันไดหลอกเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงแต่มันก็ทำให้ได้เรียนรู้ว่าคือเหมือน จริงๆแล้วอ่ะฮวงจุ้ยมันก็ไม่ได้สำคัญมากเท่ากับคนที่อยู่อาศัยจริงๆเพราะว่าอย่างอันเนี้ย พอมินทำบันไดหลอกมาปุ๊บแค่คนมาดูบ้านอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนจะล้มเพราะว่าเวลาลงอ่ะเขาทำเหมือนลงบันไดเพราะว่าอันนี้เขาก็จะย่อเข่าแล้วก็รู้สึกถึงความแบบสะดุดล้มซึ่งอันนี้ก็ ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่แบบเครียดเรื่องฮวงจุ้ยเหมือนมินตอนแรกก็ อยากให้เอาตามแบบ การอยู่สบายเป็นหลักเนาะ มาต่อกันที่ก็ตรงนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าจะแบบบิ้วเป็นแผงออกมา ทำสวยๆเป็นโต๊ะอาหารแล้วก็ตรงนี้คือเราจะบิ้วปิดอันนี้ก็เป็นแบบผิดพลาดอีกแล้วจาก interior คนก่อนหน้ากับ กับฮวงจุ้ยแต่ว่าก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะเราไม่อยากแบบทุบใหม่ ก็จะปิดผิว แล้วก็ทำเหมือนเป็นทึบแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีตีจูเอียะตั้งเพื่อให้ออกหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็คือครัวไทยที่เราพูดถึงกันตอนแรกก็มีปัญหาเรื่องการวางน้ำกับไฟฮวงจุ้ยว่าจะวางตรงไหนดีแต่ก็สรุปก็คือลงตัวแล้วแหละก็เดี๋ยวมิ้นจะบิวเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมา นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะติดบ้านก็คือจะติดโซลาร์เซลล์ทั้งหลังเลยเพราะว่าเราขายโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็มันคือพลังงานแห่งอนาคตก็เดี๋ยวเราจะติดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบต่อไฟอะไรของเราลงมาอาจจะเป็นเก็บแบตเตอรี่อะไรเงี้ยด้วย แล้วก็อันนี้ทำไว้เป็นห้องนอนคุณยายคือต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่มิ้นสร้างให้พ่อแม่โดยที่ไม่ได้มีห้องของตัวเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยคือคุณตาคุณยายเหมือนสร้างอยากให้ลูกหลานมาอยู่คือมันเป็นห้าชั้นเนาะข้างหน้าเจ็ดห้องข้างหลังเจ็ดห้องมันห้าชั้น แล้วไม่รวมชั้นหนึ่งคือชั้นขายของแล้วก็มีชั้นลอยเก็บของสามสี่ห้าเนี่ยมีชั้นละแปดห้องนอนซึ่งมันแบบรวมออกมาคือยี่สิบห้องนอนแต่คนอยู่จริงๆตอนนี้ก็คือมีแค่พวกมิ้นอยู่กันแค่สี่ห้องนอนห้องมิ้นห้องน้องสาวห้องพ่อแม่ห้องแม่บ้าน เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราจะไม่ทำบ้านที่เป็นห้องเกินคนแล้วเพราะว่าสงสารแม่บ้านดูแลทำความสะอาดยากบ้านนี้เราเลยสร้างแค่สี่ห้องนอนห้าห้องน้ำเพื่อที่ห้องนี้จะไว้เป็นห้องคุณยายอีกห้องนึงเป็นห้องคุณตาเพราะคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าวันหนึ่งในอนาคตคือตอนแรกมินไม่ได้ plan จะอยู่เมืองไทยคือคิดว่าเออแค่สร้างให้พ่อกับแม่แล้วเราก็กลับไปอยู่อังกฤษที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอแบบหลายๆอย่างแผนชีวิตเปลี่ยนก็เลยโอเคสรุปมินก็อยู่เมืองไทยนี่แหละแต่ก็เดี๋ยวดูว่าจะปรับยังไง อ๋อแล้วก็ห้องน้องสาวคนเล็กที่ตอนนี้ยังไม่มีก็เพราะว่าน้องเรียนทันตะกว่าจะจบกว่าจะต่อเฉพาะทางอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำเผื่อไว้ก็เลยห้องนี้ทำเป็นห้องคุณยายอีกห้องนึงจะเป็นห้องคุณตาเขาคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็มาอยู่อยู่ดีกับคิดว่าถ้าเราแบบ เราก็จะนอนด้วยกันกับน้องสาวคนกลางเพราะว่าห้องน้องค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยหรืออีกเคสหนึ่งต่อให้เรากลับมาบ้านเราก็ยังมีโรงแรมอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านซึ่งเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างโอเคแหละก็อยู่ได้ ต่อค่ะก็คือห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกสำหรับแขกที่มาบ้านอะไรเงี้ยเอาไว้เป็นห้องน้ำข้างล่างแล้วอันนี้ทำไว้เป็นห้องคุณตาซึ่งในอนาคตก็จะเป็นห้องน้องสาวคนเล็กที่เรียนทันตะ ก็ไม่มีอะไรมีห้องมีบิวมี walk-in closet มีห้องน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะคะ ซึ่ง ตอนแรกอะมิ้นเป็นคนไม่ชอบไม้จริงเลยแบบเลยแต่ว่าพ่อกับแม่ชอบเพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันก็เป็นไม้จริงแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันคืออะไรที่โบราณ และรู้สึกว่าแบบมันเก่าคือเราอยากได้บ้าน modern คืออยากได้ไม้ลามิเนตอะไรเงี้ยแต่โอเคพ่อแม่ขอซึ่งอันนี้ก็ แพงอยู่เหมือนกันนะคะก็อันนี้เป็นไม้มะค่าแต่ว่าเรายังไม่ได้ทาสี ตรงนี้คือเป็นมุมที่แบบ รักมากเพราะว่าตั้งใจ คือตอนแรกอะอยากให้มันเป็นกระจกแผ่นเดียวกันเลยแต่ว่า ก็มันจะดูแลยากกว่าก็เลยโอเคแบ่งก็ได้แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีชุดแบบจิบชาอะไรอย่างนี้ นี่ก็ขึ้นมาเป็น ไม้จริงของเรา ซึ่ง ตรงนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะกั้นก็คือตรงนี้จะเป็นห้องอ่านหนังสือเพราะว่ามิ้นเป็นคนแบบชอบอ่านหนังสือชอบทำงานก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือทำงานของมิ้นแล้วก็ตรงนี้กั้นจะเป็นห้องพระ ซึ่งก็อีกตามเคยเราจะต้องมีแก้ไฟนิดนึงเพราะว่าเหมือนฮวงจุ้ยเขาบอกพระต้องส่องหันหน้าทางนี้ทางนี้เราก็เลยเปลี่ยนแบบสปอตไลท์ของเรานิดนึง อันนี้ก็คือเป็นไม้จริงหมดเลยตั้งแต่ห้องคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวมาดูห้องนี้ก่อนก็ได้ ก็ อันนี้นะคะ จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตรงนี้ก็จะแบบบิวชั้นนู่นนี่นั่นอันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่สองเตียงเพราะว่าแม่ต้องการพื้นที่ นี่ก็จะเป็น walk-in closet ที่เดี๋ยวจะบิว แล้วก็ ห้องน้ำแล้วก็ เป็นรักบ้านเราตรงที่มันเหมือนแบบอากาศดีตลอดทั้งวัน ทั้งทุกฤดูด้วย คือ นี่ระเบียงกว้างเพราะเราคิดว่าจะเอาไว้แบบ วางโต๊ะกินกาแฟแน่นอนนี่คืออากาศดีมากตอนนี้คือเกือบสิ้นเดือนมีนาซึ่งหน้าร้อนแบบ ร้อนสุดๆแต่ว่าที่เนี่ยรู้สึกว่ามันเย็นมันแบบใกล้ต้นไม้ต้นเขาแล้วก็บรรยากาศดีอยู่ใกล้หมู่บ้านมียามอยู่ตรงเนี้ยคือคิดว่าโอเคถ้าบ้านเรา เกิดอะไรขึ้นก็คงจะมีคนแบบคอยช่วยดูอะไรเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำมากสำหรับการทำบ้านคือการเลือกอลูมิเนียมที่ดีคือนี่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยแต่รู้สึกว่าแบบไม่เสียดายที่ลงทุนคุ้มค่ามากๆอันนี้เป็นของอลูแซดคือดีมากมินไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะแต่ว่า รู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ลงทุนเพราะว่ามันแบบแน่นหนามากอะ ว้ายปิดแรงไปหน่อยคือมันแน่นหนาแล้วก็แบบลื่นแล้วก็คือมันหนาเหมือนแบบพวกโรงแรมห้าดาวอะเพราะว่าไปบ้านญาติที่เชียงใหม่แล้วตอนนั้นแบบ คือฝนตกพายุเข้าแต่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือมันแบบกันเสียงดีมากแล้วมันแบบไม่ได้สั่นเหมือนบ้านคนอื่นที่อลูมิเนียมแค่เดินก็สั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็ปิดไว้นะคะเดี๋ยวแมลงจะเข้าบ้านเรา ไป มาต่อค่ะ ก็หลังจากที่บอกว่าตรงนี้เป็นห้องอ่านหนังสือห้องทำงานมีห้องพักแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องฟิตเนสของบ้านเรานะคะซึ่ง ภูมิใจนำเสนอมากกับ กระเบื้องลายนี้ซึ่งเป็นลายก้างปลาคือน้องสาวชอบมากๆน้องสาวคนกลางของมินก็คืออันนี้จะเป็นห้องฟิตเนสของบ้านเราก็จะวิ่งไป แบบดูวิวภายภายข้างนอกอะไรเงี้ยก็มีวิวฝั่งนี้แล้วก็วิวฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นระเบียงอีกซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระเบียงที่ เราใช้ร่วมกันครอบครัวคือไม่ได้อยู่ในห้องใครห้องมัน นี่ก็จากพื้นไม้นี่ก็จะมาเป็นกระเบื้องยางอีกครั้งห้องน้องสาวนะคะซึ่งก็คือเจ้าหญิงของบ้านตอนแรกถึงแม้ว่าเขาจะไม่ช่วยออกตังค์แต่เราก็ให้เขาเพราะเราคิดว่าเขาน่าจะอยู่นานที่สุดนานกว่าเราก็เป็นกระเบื้องยางแล้วก็เดี๋ยวกั้นห้องมี walk-in closet ซึ่ง walk-in closet นางแบบใหญ่อลังการมากระเบียงก็ใหญ่อลังการค่ะ นี่ คือเป็นห้องแบบเจ้าหญิงของบ้านจริงๆแต่คนจ่ายตังค์คือไม่มีที่อยู่ตอนแรกจะเป็นอันนี้เป็นห้องเราแต่ว่าก็โอเคให้เขาไป แล้วก็นี่คือห้อง walk-in closet ของนางนะคะซึ่งค่างบ built-in คือสูงมากแล้วก็กว้างใหญ่มากคือโต๊ะเครื่องแป้งตู้ตึ๊ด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 เต็มห้องนะคะด้านนี้อีกที่จะเป็นตู้มี island เก็บเครื่องประดับเครื่องสำอางนับพันชิ้นของนาง และห้องน้ำที่นางภูมิใจ เสนอมากคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกซึ่งช่างปวดหัวมากนี่คือแบบ masterpiece คือนางชอบกระเบื้องสีเขียว สีขาว สีชมพูแล้วก็สีเขียว ซึ่งตรงนี้นะคะช่างแบบ ปวดหัวและเป็น masterpiece มากเพราะมันเป็นกระเบื้องแปดเหลี่ยม คือถ้าหันหัวผิดด้านหกเหลี่ยม ถ้ากระเบื้องหันหัวผิดด้านแม้แต่นิดเดียวคือลายแบบเจ๊งบงไม่สวยเลย แต่อันเนี้ยช่างเขาก็ต้องทำทำออกมาได้ดีมากๆ คือขอบคุณมากเลย ก็เนี่ยค่ะ House tour ของเราก็จะประมาณนี้ ซึ่ง ก็เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปว่า built-in จะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เรื่องที่จะแชร์เรื่องฮวงจุ้ยไว้เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งก็ได้ กับการอยู่ว่าจะเป็นยังไงแก้ยังไงอะไรเงี้ย ขนาดตอนแรกที่เราสร้างเองเราคิดว่าแบบเฮ้ยบ้านเราคือฮวงจุ้ยแน่นทุกอย่างแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยน แล้วที่สำคัญเลยอ่ะคือมันก็ต้องเอาตามความสบายใจของคนอยู่มากกว่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ส่งการบ้านแค่นี้ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ